ซึ่งส่วนตัวผมไม่เคยรู้สึกเสียดายที่เรียนเอกดนตรีนะผมไม่ได้เสียดายเลยเลย สวัสดีครับผมมีนเนี่ยนนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการสอบเข้าแล้วก็การเรียนในเอกดนตรีเนื่องจาก สองสาม วันมานี้นะครับมีคนทักมาถามเยอะเป็นพิเศษนะคิดว่าน่าจะเป็นน้องๆม หก เนาะที่อยู่ในช่วงที่กำลังหามหาลัยที่จะเรียนต่อแล้วก็สนใจที่จะเรียนเอกดนตรีก็เลยทักมาที่เพจหลายคนมากนะครับว่าแบบพี่ครับมีวิธีการเตรียมตัวยังไงในการสอบเข้าเอกดนตรีนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์เนาะตอนที่เตรียมตัวในการสอบเข้าเอกดนตรีแล้วก็ตอนที่เรียนนะว่าเจออะไรบ้างเนาะอาจจะไม่ถึงขั้นละเอียดนะอาจจะเป็นแบบพอไกด์ๆได้นะครับให้น้องๆที่กำลังสนใจโอเคก็ตอนช่วงเริ่มต้นผมก็เป็นเด็กต่างจังหวัดก็แบงค์แบงค์เหมือนกันว่าโหการจะเข้าไปเรียนเอกดนตรีเนี่ยมันดูเป็นเรื่องไกลตัวมากเพราะว่าไม่ค่อยได้เรียนรู้เรื่องทฤษฎีเลยแล้วก็เหมือนเรามาสนใจที่จะเข้าเนี่ยมันก็คือช่วงแบบม หก แล้วอะคือมันเหลือเวลาน้อยมากเผอิญว่าผมโชคดีที่แบบว่าช่วงนั้นก็เหมือนกับอินเทอร์เน็ตเริ่มมาแล้วแล้วก็หาข้อมูลจากช่วงนั้นน่าจะเป็นพันทิปเนาะก็ยังเล่นพันทิปกันอยู่ก็เลยเข้าไปหากระทู้ว่าอ่ะมหาลัยของที่นี่ที่นี่ที่นี่เขามีวิธีการสอบเข้ายังไงนะครับก็ไปเจอกระทู้ที่เขาแนะนำว่าสอบอันนี้อันนี้อันนี้นะก็คือถ้าเป็นเครื่องดนตรีอย่างของผมก็คือกีตาร์เนาะเชื่อว่าหลายคนที่ดูส่วนมากก็น่าจะเป็นมือกีตาร์ใช่ไหมกีตาร์ก็จะมีสอบสเกลอ่ะสอบเพลงบังคับเพลงอิสระอ่านโน้ตอ่า sight reading แล้วก็จะมีสอบเรื่องทฤษฎีอ่ะที่ผมกลัวสุดเลยก็คือทฤษฎีซึ่งไม่รู้ว่าไอ้คำว่าทฤษฎีดนตรีที่ใช้สอบเข้าในเอกดนตรีเนี่ยมันลึกขนาดไหนเผอิญเผอิญว่าโชคดีที่มีรุ่นพี่เรียนอยู่ก็เลยลองถามเขาแล้วก็ปรากฏว่าได้การแนะนำมาเป็นหนังสือหนึ่งเล่มนะครับอันนี้คือสิ่งที่จะแนะนำเลยนะว่าทุกคนที่คิดจะสอบเข้าเอกดนตรีจะต้องอ่านเล่มนี้นะครับก็คือหนังสือทฤษฎีดนตรีอาจารย์ณัชชานะเล่มสีชมพูนะครับอันนี้แนะนำเดี๋ยวผมลองดูว่ามันยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะทฤษฎีดนตรีหนังสือทฤษฎีดนตรี อาจารย์ณัชชา อ่ะ ตอนที่ผม ดูจะเป็นเล่มนี้อ่ะเป็นสีชมพู อ่าเป็นสีชมพูที่ข้างบนเป็นสีขาวๆเทาๆแบบนี้แหละเล่มนี้นะครับคือเล่มที่ทุกคนต้องอ่านนะห้ามพลาดเด็ดขาดเอ๊ะหรือว่าเล่มนี้วะ <laughs> คิดว่าน่าจะเป็นสีขาวมากกว่านะแต่ว่าเนี่ยแหละเป็นเล่มพวกนี้แหละเริ่มต้นตอนนั้นผมซื้อที่น่าจะเป็นร้านหนังสือดอกหญ้านะครับแต่คิดว่าร้านหนังสือทั่วไป น่าจะมีนะลองหามาอ่านกันนะครับ ไม่ก็เป็นอันนี้สีดำ <laughs> มันอาจจะเปลี่ยนสีตามการพิมพ์แต่ละครั้งเนาะก็ข้างในนั้นอาจจะเป็นสอนทฤษฎีดนตรีถ้าเล่มนี้นะครับเล่มที่ผมอ่านเนี่ยจะเป็นค่อนข้างที่จะเบื้องต้นก็มีแบบฝึกให้ทำซึ่งมันจะตรงกับข้อสอบที่เราเจอมากๆนะครับถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่นะต้องบอกว่าตอนนั้นคือน่าจะประมาณสิบปีที่แล้วนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ของผมผมไม่แน่ใจว่าในยุคปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปขนาดไหน คนที่เพิ่งสอบเข้าเร็วๆนี้ก็มาแนะนำรุ่นน้องด้วยแล้วกันนะครับ ทีนี้เราอาจจะรู้แบบอย่างนี้แค่นี้ไม่ได้เนาะเราอาจจะรู้แค่แบบว่าเฮ้ยมันน่าจะมีมันน่าไม่ได้อะเราต้องรู้ที่มันชัดเจนกว่านี้ เพราะงั้นสิ่งที่ผมจะแนะนำต่อไปก็คือ ทุกคนจะต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์ของมหาลัยที่เราอยากเข้า อาจจะไม่ใช่เว็บไซต์ Official ของมหาลัยนะ เป็นเว็บไซต์ของคณะที่เราอยากเข้าก็คือในที่นี้ก็คือคณะดนตรีใช่ไหมบางมหาลัยอาจจะอยู่ในคณะศิลปศาสตร์ บางมหาลัยอาจจะอยู่ในมนุษยศาสตร์ ใน ครุศาสตร์อะไรเงี้ยอันนี้เราก็ต้องไปดูเองว่ามหาลัยที่เราอยากเข้าเนี่ยเว็บไซต์ของเขาเนี่ยมันอยู่ในคณะไหน แล้วก็เว็บไซต์ของเขาเป็นเว็บไซต์อะไรนะครับที่จะมีบอกเราเรื่องรายละเอียดว่าการจะสอบเข้าต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง อันนี้อ่ะผมยกตัวอย่างจากมหาลัยที่ผมจบมาแล้วกันก็คือดนตรีสากลจันทร์เกษมนะครับถ้าเราเข้ามาดูในหน้านี้เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าโจทย์ที่เขาต้องการให้เราทำในการสอบเข้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะเพลงที่ใช้สอบประกอบด้วยเพลงที่เตรียมมาเองนี่คือเพลงอิสระนะครับก็คือเพลงอะไรก็ได้ที่มันได้โชว์ทักษะทางดนตรีของเราหน่อย ถ้าเป็นกีตาร์ผมก็แนะนำให้เป็นเพลงกีตาร์บรรเลงนะครับซึ่งในไทยก็อาจจะหลายๆคนก็จะนึกถึงใครอ่ะนึกถึงอาจารย์แจ็คธรรมรัตน์นึกถึงอาจารย์หนึ่งวินัยอ่ะเพลงประมาณเนี้ยเพลงของอาจารย์สองท่านเนี้ยก็จะมีเพลงที่มันแบบไม่ยากเกินไปอยู่ ถ้าใครที่อยากจะโชว์มากกว่านั้นก็อาจจะเลือกเพลงสากลไปเลยก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็ตามโจทย์คือเพลงอิสระเราใช้เพลงอะไรก็ได้นะครับซึ่งตอนนั้นผมใช้เพลง Dream Theater นะครับชื่อเพลงว่า On the Back of Angel เป็นเรื่องตลกมากก็คือเพลงมันยาวมาก แต่ว่าโดยปกติอาจารย์ที่เข้าสอบเนาะเขาก็จะแบบถ้าเกิดพอเห็นทักษะเราแล้วอาจารย์บางคนก็จะบอกให้หยุดนะเพราะว่ามันมีคนที่รอสอบเข้าเยอะ แต่ของผมเล่นจนจบเพลง <laughs> เล่นจนจบเลยนะครับประมาณสิบนาทีโอ้โหอาจารย์ขยันดูมากเกือบเกือบสิบนาทีอะเออเพลงมันแบบนานมาก แล้วก็หลังจากที่เป็นเพลงอิสระเราก็จะเจอเพลงบังคับเลือกนะครับซึ่งแต่ละเครื่องเอกเพลงบังคับก็จะแตกต่างกันไปนะครับและทักษะเพิ่มเติมอ่ะทักษะเพิ่มเติมอันนี้แหละก็คือจะเป็นเรื่องของสเกลนะครับหรืออาจจะมีเรื่อง arpeggio เรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับก็แล้วแต่กรณีการส่งคลิปทั้งสองเพลงและทักษะเพิ่มเติมอยู่ในคลิปเดียวกันเพลงบังคับเลือกนี้มีความสัมพันธ์น้อยกว่าเพลงที่เตรียมไปเองอีกหนึ่งเพลงอ่าการสอบทฤษฎีและโสตทักษะโอเคทฤษฎีดนตรีพื้นฐานที่เขาต้องการทดสอบเราก็คือการอ่านโน้ตขั้นคู่ บันไดเสียง major minor ค่าโน้ตและอัตราจังหวะ triad และคอร์ดโอเคทั้งนั้นคือทฤษฎีที่เราต้องอ่านเราก็ต้องเน้นเรื่องพวกนี้เป็นพิเศษนะครับก็คือตามนี้เลยการอ่านโน้ตว่ากุญแจมีกุญแจอะไรบ้างนะครับกุญแจซอนกุญแจฟากุญแจโดขั้นคู่ขั้นคู่สองคืออะไรคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่หกคืออะไรนะครับบันไดเสียง major อ่ะประกอบด้วยระยะห่างของแต่ละบันไดเสียงเนี่ยเท่าไหร่นะครับ major minor ค่าโน้ตและอัตราจังหวะเนาะก็คือตัวดำสี่ตัวเท่ากับตัวกลมกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยการย่อยค่าโน้ตแล้วก็การบวกมันการลบมันอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็สำคัญก็คือเรื่องตัวหยุดด้วยนะ triad และคอร์ดก็คือ โน้ตสามตัวเนาะ triad โน้ตสามตัวแล้วก็คอร์ดคอร์ดก็อาจจะไม่ได้เจอคอร์ดที่ยากมากแต่อย่างน้อย อา เซเว่น อย่างเงี้ยอาจจะมีโจทย์ทักษะก็คือการฟังระดับเสียงค่าโน้ตขั้นคู่และ triad ซึ่งอันนี้ก็ถ้าเราได้ทฤษฎีด้านบนต่อไปเราก็ต้องฝึกปฏิบัติก็คือเป็นเรื่องของการฟังอาจจะต้องมีการฟังแล้วมีการเขียนซึ่งอันเนี้ยตอนที่ผมสอบผมก็ยอมรับตามตรงว่าผมยังทำไม่ได้นะเรื่องการ sight read หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าคะแนนด้านอื่นค่อนข้างดีก็คือทำด้านอื่นได้หมดซึ่งปัจจุบันเนี้ยผมว่ามันก็คงเข้มขึ้นหมายถึงว่าไม่ใช่แค่เข้มแค่อาจารย์หรือมหาลัยที่เราสอบเข้าแต่มันต้องเข้มในเรื่องของคู่แข่งด้วยก็คือคนที่สอบกับเราถ้าเกิดเขาทำตามโจทย์ได้ดีกว่านั่นก็แปลว่าเขามีโอกาสที่จะได้รับเลือกมากกว่าเราเพราะงั้นคืออย่างแรกคือเราต้องทำตามโจทย์ให้ได้ครบและดีด้วยมันฟังดูยากนะแต่ว่าจริงๆผมอยากให้ตั้งเป้าหมายแล้วก็ค่อยๆเคลียร์ไปทีละอย่างอย่างเช่น เขาต้องการทดสอบอะไรบ้างเราติ๊ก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 แล้วเราทำให้ครบนะครับอ่ะกีตาร์ไฟฟ้าถ้าเป็นของจันเกษมบังคับเลือกก็คือมีเพลงในต่อไปนี้อ่ะ Red House Jimi Hendrix มีเพลงของจันแจ็คธรรมรัตน์อ่ะ Falling in Love Again มีเพลงของ Sonny Rollins นะครับ Turner Madness แล้วก็บวก Improvisation บทเพลงถนัดหนึ่งเพลงก็คืออันนี้คือเพลงอิสระอ่ะแล้วก็สอบสเกลนะครับมาในเสียง major minor แล้วก็อ่านโน้ตนะครับแล้วก็การสัมภาษณ์อ่ะสัมภาษณ์ก็จะเป็นคล้ายๆการสัมภาษณ์งานเนาะก็จะเป็นคุยเรื่องทัศนคติประสบการณ์นู่นนี่นั่นอันนี้ก็จะเป็นของเครื่องอื่นนะครับก็รายละเอียดแตกต่างกันไปเพลงบังคับก็จะแตกต่างกันไปนะครับที่เจอเหมือนกันคือน่าจะเป็นเรื่องสเกลเนาะบันไดเสียง major บันไดเสียง minor นี่เหมือนกันนะครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างง่ายแล้วนะเพราะว่าเขาไม่ได้สอบไปถึง harmonic minor ไม่ได้สอบไปถึง melodic minor นะครับสำหรับการสอบสเกลนะสมมุติว่าเป็นการสอบไล่ major scale นะก็อาจจะเป็นลักษณะของแบบนี้นะครับก็คืออาจารย์อาจจะสั่งเรามาว่าอ่าไหนลองไล่ C major scale root สายห้าอ่าเราก็จะต้องเริ่มแบบ root สายห้านะอ่าแบบนี้คือหนึ่ง octave ถ้าสอง octave ล่ะอ่าแบบนี้ ถ้าเกิด root สายหกก็จะเป็น ซึ่งก็แล้วแต่อาจารย์จะสั่งซึ่งคำว่า root หมายถึงสายไหนอาจารย์ก็จะสั่งว่า root สายห้าก็คือเราต้องไล่คีย์นั้นนะที่อาจารย์สั่งในสายห้าถ้าเป็น root สายหกก็จะไล่คีย์ที่อาจารย์สั่งในสายหกนะอ่า minor A minor root สายหก ถ้าบอก root สายห้าอ่ะก็จะต้องมาเป็นตรงนี้ละ อืมแบบนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเจอแล้วก็เราต้องค่อนข้างแม่นประมาณหนึ่งซึ่งอาจารย์ก็อาจจะไม่ได้สั่งคีย์ยากมั้ง <laughs> แล้วแต่ดวงนะบางคนอาจจะเจอคีย์แฟลตอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องแม่นนิดนึงเนาะในการหาโน้ต root ให้เจอนะครับเร็วๆหรือนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องอื่นนะเรื่องขั้นคู่ซึ่งเรื่องนี้ก็จะไม่ได้อาจจะไม่ได้เจอในตอนที่สอบปฏิปฏิบัติเนาะปฏิบัติก็จะเป็นเพลงบังคับเพลงอิสระแล้วก็เรื่องไล่สเกลนะครับไล่สเกลอันนี้ถือว่าถือว่าใจดีแล้วที่มีแค่ major minor แต่ว่า ถ้าเกิดใครที่อยากให้รู้สึกมั่นใจกว่านี้นะครับ ให้รู้สึกแบบว่าเออ ไม่กังวลถ้าต้องเจอเยอะกว่านี้ ผมก็แนะนำว่าให้ฝึกพวก harmonic minor ไปด้วยนะ แล้วก็ melodic minor อ่ะอย่างน้อยให้ได้สักหน่อยก็ยังดี ฟอร์มฟอร์มหนึ่งก็ยังดีนะครับ หรือบางทีอ่ะใครที่อาจจะโชคร้ายก็อาจจะเจอแบบลองไล่สายเดียวสิอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะ อย่างเช่นถ้า C major สายเดียวอย่างเงี้ย อ่าแบบเนี้ย มีโอกาสเจอได้เหมือนกันนะ จุดประสงค์คือเขาต้องการทดสอบแหละว่าเราสามารถจำเสียงของสเกลได้ไหมซ้อมกันให้ดีๆนะเพลงบังคับเพลงอิสระนะครับ ส่วนถ้าเข้าไปเรียนแล้วนะครับ เรื่องที่คนที่ไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่องโน้ต ก็อาจจะต้อง ติวเรื่องนี้เป็นพิเศษนะ เพราะมันสำคัญมาก อย่างเวลาเราสอบแต่ละครั้งเนี่ย มันจะไม่มีข้อกาเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องทฤษฎีดนตรีปุ๊บเนี่ย มันส่วนมากมันต้องเขียนบรรทัดห้าเส้นอะไรเงี้ย เราต้องคลุกคลีกับมันเยอะมากนะครับ แต่มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ คือมันก็มีเพื่อนที่พากันไปแหละ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเจอเท่านั้นเอง บรรทัดห้าเส้นไม่ว่าจะเป็นวิชาไหนก็ตาม วิชาทฤษฎีดนตรีนะครับ วิชาการประพันธ์เพลง รวมไปถึงโปรเจกต์จบของเราอะไรเงี้ย เราจะต้องเจอบรรทัดห้าเส้นตลอดเวลา คือเขียนโน้ตมือหงิกแน่นอน อย่างประพันธ์เพลงที่เราต้องอแต่งเพลงขึ้นมาเองนะครับ ให้เครื่องสายให้เครื่องเป่าเล่น เราก็ต้องเขียนโน้ตทุกเครื่องนะครับ เพราะงั้นคือมันอาจจะยาวเป็น สิบ ยี่สิบ แผ่น สามสิบ แผ่นถึง ห้าสิบ แผ่นนั่นคือเขียนมือทั้งหมดนะครับที่เจอนะ แล้วก็เรื่อง ear training นะครับที่เราต้องฝึกฟังให้ออกแล้วก็ต้องเขียนโน้ตทันทีนะครับ ถ้าเป็นของที่ผมเจอก็ถือว่าค่อนข้างใจดีนิดนึง ก็คืออ่ามันจะเป็นการฟังแล้ว move do ก็คือเราไม่จำเป็นต้องเขียนคีย์ให้ถูก เขาจะตั้งคีย์มาให้ แค่ให้เรา move note ตามระยะห่างของเพลงที่เขาเปิดมาเฉยๆว่ามันห่างเท่าไหร่ แล้วก็สัดส่วนโน้ตเป็นยังไงแล้วเขียนให้ถูก อ่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนวิชาเครื่องเอกของเราอย่างกีตาร์เราก็อาจจะเจอลูก sequence ต่างๆนะครับที่อาจารย์ก็จะแจกชีตโน้ตมาแล้วก็ให้เราไปซ้อมมาสอบนะแล้วก็จะมีต้องแต่งเพลงอ่าเพลงบรรเลงกีตาร์ของเรานะเพื่อไปใช้สอบอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งบรรยากาศแต่ละวันเราก็จะเจอแต่เราก็จะเจอแต่เสียงดนตรีอ่ะก็เดี๋ยวเข้าภาคดนตรีก็จะมีคนมานั่งซ้อมเปียโน เพื่อนก็จะนั่งซ้อมเพลงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมีวิชารวมวง ก็ผมว่าเป็นบรรยากาศที่ไม่ได้แย่นะ ถามว่าแล้วเราเรียนดนตรีไปเราจะมีงานไหมคำถามนี้มันเป็นคำถามที่เหมือนผู้ใหญ่คงสงสัยเป็นพิเศษใช่ไหม คือจริงๆแล้วจากประสบการณ์ของผมรวมรวมทั้งเพื่อนๆที่อายุใกล้ๆกันตอนนี้ไม่มีใครแทบจะไม่มีใครที่ไม่มีงานนะ ทุกคนมีงานหมด สิ่งที่อยากจะแนะนำให้ทำก็คืออย่ารอให้เรียนจบแล้วค่อยหางานทำนะครับ เราควรจะสั่งสมประสบการณ์ให้เยอะที่สุดในระหว่างที่เราเรียนนี่แหละ ก็คือเรียนไปถ้าเกิดมันมีงานอะไรที่มันต้องการเด็กรุ่นใหม่นะครับ ต้องการคนไปช่วยงานก็ให้เรารีบคว้าเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นงานทำ stage การ wiring สายนะครับ technician การไปอยู่สตูดิโอ อะไรต่างๆ พวกนี้คือ connection ที่ทำให้เราได้งานโดยตรงนะครับ รวมถึงเล่นดนตรีกลางคืน รวมถึงสอน พวกนี้คือของจริงครับ พวกนี้คือโอกาสที่เราจะได้งานเนี่ยมาจากการที่เราเริ่มทำงานตั้งแต่ตอนเรียนเลย ไม่ต้องรอเรียนจบ ซึ่งงานในสายดนตรีมันมันไม่ได้ใช้วุฒิอยู่แล้วอะจะพูดกันถึงปัจจุบันเนี่ยขนาดว่างานสายอื่นบางสายอะยังไม่จำเป็นต้องตรงสายเลยนึกออกไหมยังไม่จำเป็นต้องเรียนสายนี้มาแล้วทำงานด้านนี้โดยเฉพาะ แต่เขาต้องการคนที่ทำงานเป็นจริงๆ เพราะงั้นของดนตรีสายที่เรียนเอกดนตรีเนี่ยยิ่งหนักกว่าอีก คือไม่จำเป็นเลยวุฒิไม่ได้จำเป็นกับการทำงานเลย แต่โอเค เราเรียนวุฒิเนี่ยมันเป็นมันมีประโยชน์กับเราแน่ๆสักวันหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราต้องไปทำงานอื่น ด้านอื่นจริงๆนะการมีปริญญาตรียังไงก็ดีกว่า เพราะงั้นคือคำถามที่บอกว่าเรียนดนตรีแล้วจะมีงานไหม ผมว่าอยู่ที่ตัวเราในการไขว่คว้าโอกาส แล้วก็การใช้ทักษะที่ตัวเองมีให้เกิดประโยชน์นะครับ เราอาจจะต้องทำอะไรมากกว่าเล่นดนตรีนะครับ มากกว่าแค่การหยิบเครื่องเอกของตัวเองมาเล่น เราอาจจะต้องทำอะไรมากกว่านั้นนะอย่างยุคนี้เราอาจจะต้องฝึกในการทำคลิปวิดีโอ ยกตัวอย่างนะ เป็น creator หรือเราอาจจะมี value ทางด้านอื่นอ่ะก็คือการเป็นอาจารย์สอน หรืออะไรก็ตามแต่ที่เราใช้เรื่องของดนตรีมาเกี่ยวข้องได้นะครับ รวมถึงเราอาจจะต้องศึกษาเรื่อง recording นะครับ เรื่องการบันทึกเสียง เรื่องเกี่ยวกับเกียร์ต่างๆในสตูดิโออะไรเงี้ย ซึ่งพวกนี้มันจะทำให้เราได้เปรียบทั้งหมดทุกเรื่องนะครับ ยิ่งเรารู้เยอะเท่าไหร่ เรายิ่งมีโอกาสได้งานเยอะเท่านั้นนะสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าถามว่าเอกดนตรีน่าเรียนไหม ก็ต้องตอบว่าคนที่จะตอบคำถามนี้ได้มีแค่ตัวเราเอง ซึ่งส่วนตัวผมไม่เคยรู้สึกเสียดายที่เรียนเอกดนตรีนะ ผมไม่ได้เสียดายเลยเลยนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าเพื่อนๆทุกคนที่เรียนเอกดนตรีทุกคนมีชีวิตที่โอเค มีชีวิตที่ดีนะครับ ไม่ได้แย่กว่าคนที่เรียนสายอื่น แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเรามีอย่างอื่นที่พร้อมมากกว่า แล้วเรามี vision ในการมองว่าเราเรียนทางนั้นแล้วมันมีโอกาสเติบโต มันมีโอกาสไปเจออะไรมากกว่า ซึ่งก็สามารถไปเลือกทางนั้นได้ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ เพราะว่าดนตรีเราสามารถเล่นได้แม้ว่าเราไม่ได้เรียนเอกดนตรีก็ตาม ทุกคนสามารถเล่นดนตรีได้หมดในโลกใบนี้นะครับ ทุกคนที่ประสบความสำเร็จในด้านดนตรีแล้วไม่ได้เรียนเอกดนตรีก็เยอะนะครับ การเรียนเอกดนตรีไม่ได้การันตีอะไรเรื่องความสำเร็จในวงการดนตรีเลย แต่ว่ามันแค่ทำให้เราได้อยู่กับมันมากขึ้นเท่านั้นเอง เพราะว่าเราอยู่กับมันตลอดเวลาแล้วก็มันเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำมากช่วงนึงในชีวิตที่เราได้เรียนมหาลัยแล้วเราก็เรียนเรื่องที่เรารักมากๆเรื่องหนึ่งเท่านั้นเองนะครับโอเค วันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับ ใครมีประสบการณ์ดีๆก็มาแชร์บอกกันตรงนี้นะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
คอร์สเรียนกีตาร์ออนไลน์ by มีนเนี่ยน ตั้งแต่ basic ยัน Advance ราคาเพียง พันหกร้อยเก้าสิบ บาท จาก สองพันสองร้อยแปดสิบ บาท เนื้อหาอัดแน่นเน้นๆ มีครบทุกเรื่องที่ต้องรู้ ความยาวรวมกันถึง สิบสอง ชั่วโมง และแบบฝึกจุใจร้อยกว่าแบบ รับชมและปรึกษาได้ฟรีตลอดชีพ สมัครได้แล้ววันนี้
สมัครก่อน เก่งก่อน